มื้อนี้สิเฮ็ดกุ้งจ่อมพี่น้อง ดองน้ำปลา ตราทิพรส กุ้ง สิเฮ็ดกุ้งจ่อมพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง รสคนกาญอีสานพาม่วนสิพามาเฮ็ดกุ้งจ่อมพี่น้องจ๋า สูตรไผสูตรมันเด้อ กุ้งนี่อย่าว่ากันเด้อ คันบ่ถูกสูตรก็ได้ อันนี้สูตรบึงกาฬเด้อ สูตรเรือนข้อยพร้อม <laughs> ตักกุ้งใส่โถพี่น้อง ใส่กระปุก โถโถปานโถอันนั้นเว้ย ใส่กระปุกพี่น้อง ใส่ปุก ดองใส่น้ำปลาทิพรสก่อนบาดนี้ กุ้งฝอย กุ้งจ่อมฝอย อืม นี่แหม เบิดปุกหนึ่ง สูตรใดเฮ็ดเป็นก็แนะนำมาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้สูตรไทเรือนเฮ็ด นี่ เรียบร้อยแล้ว เราก็สิเตรียมน้ำปลาใส่บัดนี้พี่น้อง อืม ใส่น้ำปลาทิพรส หมักไว้ก่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ ฟงจากๆออก น้อ หอมเว้ย น้ำปลานี่ บ่ได้เปิดฝาเนาะ เปิดฝาเทโบ๊ะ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 ลง เอานี่แหละเหลือก็ไว้กิน ดองน้ำปลาทิพรสลงไปพี่น้องเอ๋ย สิหมักไว้ก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ใส่น้ำปลาที่เราหมักไว้คืนหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันต่อว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ๋ย บัดนี้สิใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องบัดนี้ตำมาโลกโปกเปกคั่วแล้วใหม่ใหม่หอมหอม ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง คนบาดนี้พี่น้องเอ๋ย เอ้ เฮ็ดปลาจ่อมกุ้ง ใส่อีกในครก นี่ใส่อีก หอมข้าวคั่ว คั่วแล้วของยานี่ นี่ปลาจ่อมกุ้งเนาะพี่น้อง ดองน้ำปลาไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ข้าวคั่วก่อนบัดนี้ ให้มันหอมหอมเนาะพี่น้อง นี่ คนให้มันเข้ากัน คนหลายก็สิมุ่นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เอาลงไหแอ่งน้อยไว้คือเก่า นี่ก็สิได้จั่งซี้เนาะพี่น้อง มีหยังแต่น้ำปลาทิพรสกับข้าวคั่ว ก็สิเอาลงอูแอ่งน้อยเพิ่นคือเก่าบัดนี้เอามาคนละ เอาเอาลงไหเพิ่นบัดนี้พี่น้อง จึ๊บ เอาลงไหคือเก่า นี่ใส่ลงไว้ปิดฝาดีดี เดี๋ยวแมงวันจะขี้ใส่เนาะพี่น้อง ไผมีสูตรเด็ดก็บอกแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีสูตรเด็ดแซ่บแซ่บก็บอกแหน่ บ่มีก็สิดองไว้อีกต่อไปจักหน่อย นี่เอาเพิ่นออกมาใส่ข้าวคั่ว นี่ใส่กระปุกไว้คือเก่าพี่น้องเอ๋ย เสียดายแฮงเทลงฮอดขวดหม้อ เอาหมักไว้ต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ถ้าติดตามเบิ่งอีกต่อไปว่ามันสิเป็นจั่งใดน้อ ส้มกุ้งจ่อมนี่น้อ